ชัดเจนนางเอกดังโบกมือลาช่อง 3ผันตัวเป็นนักแสดงอิสระ สร้างแปลกใจให้แฟนคลับหลังจากที่นางเอกวิกพระรามสี่แยมมทิราไปโผล่จับไมค์ร้องเพลงในรายการ The Wall Song ร้องข้ามกำแพงเป็นนักร้องหลังกำแพงให้กับคู่พระนางเพื่อนซี้สนยุคส่งไพศาลและวิววรรณรสสนธิชัยและงานนี้มีเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่านั้นเมื่อเธอเผยเรื่องเส้นทางอาชีพในรายการเป็นที่แรก โดยแยมมทิราได้เปิดใจกลางรายการว่านี่คือการร้องเพลงในรายการครั้งแรก ตอนนี้เป็นนักแสดงฟรีแลนซ์เรียบร้อยแล้ว ร่วมงานได้กับทุกช่อง อย่างไรก็ตามสาวแยมเคยร่วมงานกับพระเอกสนยุคมาแล้วถึง2เรื่องด้วยกันซึ่งงานนี้หนุ่มสน ถึงกับแซวว่าแยมเป็นเด็กปั้นของตัวเอง สร้างเสียงหัวเราะให้กับทุกคน โดยแยมได้มีการโพสต์ภาพพร้อมระบุข้อความว่าไม่เคยคิดเคยฝันว่า วันหนึ่งตัวเองจะมาร้องเพลงออกรายการ เป็นการออกจาก safe zone ตัวเองสุดๆสนุกมากค่ะ ต้องขอขอบคุณ @TWallSong Official มากๆนะคะ ที่ชวนหนูมาสนุกด้วยขอบคุณพี่ๆทั้งสองที่มาร้องเพลงด้วยกันค่ะ ไว้มาร้องเพลงกันอีกนะ It's always good to see you both อลอเรียนปริญญาโทแต่ไม่ได้จบนะเดียวกัน หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวเผยแพร่ออกไป งานนี้ได้มีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ทั้งชื่นชม และแสดงความเห็นเกี่ยวกับการเป็นฟรีแลนซ์ของเธอ อาทิเพิ่งผ่านงานช่องมาเอง ร้องได้ดีทีเดียว ออกจาก safe zone อย่างสวยงาม move on ไม่ได้เลยค่ะ เสียงพี่แยมเพราะมาก ยินดีกับน้องแยมด้วยนะคะ เก่งขึ้นความมั่นใจมีมากขึ้นสวยขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นขึ้นทุกๆวันคืนนะคะ คนสวยเป็นต้น